ล้ำหน้าโชว์
Lenovo เปิดตัว Legion Phone Duel สมาร์ทโฟนเกมมิ่งตัวแรกของ Lenovo ที่สำคัญคือราคาเขาไม่แพงเลย ข่าวนี้นะครับมันจะ relate หรือว่าย้อนกลับไปหาข่าวที่ผมเคยอ่านไว้ก่อนหน้านี้ก็คือช่วงกลางปีหลังเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนาไปนะครับของ สองพันยี่สิบ เนี่ยเราจะมี ซี พี ยู Snapdragon แปดหกห้า Plus ออกมานะครับเพื่อให้สมาร์ทโฟนหรือว่าพวกเรือธงแต่ละยี่ห้อเนี่ยเอาไปใส่กันได้อีกนะครับแล้วในข่าวนั้นผมก็ได้บอกว่ามี สอง ยี่ห้อที่จะนำเอา แปดหกห้า Plus ไปใช้เป็นเจ้าแรกๆก็คือ ASUS อาร์ โอ จี Phone สาม นะครับซึ่ง ASUS อาร์ โอ จี Phone สาม ก็เปิดตัวไปแล้วนะครับตัวนี้มีข่าวว่าจะมาเมืองไทยด้วยนะครับแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งและอีกยี่ห้อหนึ่งที่ตอนนี้เปิดตัวตามมาติดๆเลยนั่นก็คือ Lenovo ครับ Legion Phone Duel นี่ชื่อรุ่นเขาจริงๆคือ Legion Phone Duel นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวที่สองเลยที่ใส่ Snap แปดหกห้า Plus มาดูสเปคกันครับว่า Lenovo Legion Phone Duel มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากหน้าจอ AMOLED Full เอช ดี Plus นะครับขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้วนะครับมี refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นี่ขยับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะแล้วก็มี Touch Screen สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับนี่โอ้ยละเอียดเชียว ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดหกห้า Plus นะครับมีแรมให้เลือกดังต่อไปนี้มีรุ่น แปด กิก สิบสอง กิก และสูงสุด สิบหก กิกครับโอ้โหแรม สิบหก กิก ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วเป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า ด้วยนี่โหเรียกว่าสเปคนี่ทะลุขีดจำกัดไปเลยสเปคกล้องกล้องหน้า ยี่สิบ ล้านนะครับกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านแล้วก็ก็มีเลนส์วายสิบหก ล้านนะครับรองรับ Wi-Fi หก รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มี เอ็น เอฟ ซี นะครับกล้องหน้าเนี่ยแปลกมากคือมันเป็นกล้องหน้าที่ pop up นะฮะปกติกล้องหน้า pop up คือมือถือเป็นแนวตั้งนี้ใช่ไหมก็จะ pop up ขึ้นมาด้านบนอย่างนี้แต่ Legion Phone Duel นะฮะจะเป็น pop up ที่เป็นแนวนอนครับแล้วโผล่มาด้านข้างเครื่องแบบนี้ <laughs> งงเลยนะครับเนี่ยเพราะเวลาเราเล่นเกมเราอยู่อย่างนี้ไงแล้วกล้อง pop up มันก็จะโผล่มาพอดีนะครับเจ๋งมากแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็มีระบบชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ชาร์จ ศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ นาที ชาร์จ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย ภายใน สามสิบ นาที โอ้โห จี๊ดมาก มีพอร์ต ยู เอส บี Type C สอง ช่อง ด้านข้างกับด้านล่าง สมมติด้านนี้เป็นกล้อง ด้านนี้ก็จะมีด้านล่างอีกอันหนึง เอาไว้เสียบชาร์จเวลาเราเล่นเกมแนวนอน นี่โอ้โหออกแบบมาเป๊ะมาก รูปทรงสวยนะฮะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย เขาจะเปิดราคาในประเทศจีนมาก่อน เป็นหยวน คูณเป็นไทยออกมาได้ตรงนี้นะครับ รุ่น แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท สมมติตีเป็นเครื่องหิ้วนะ มาเมืองไทยบวก สองพัน บาท เครื่องหิ้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เฮ้ย ไม่แพงเลย เจ๋งมาก รุ่นแรม สิบสอง กิกก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท แล้วก็รุ่น สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง ตัวนี้จะทะลุไปเลย สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท นี่ ข่าวดีก็คือ Lenovo Legion Phone Duel ตัวนี้นะครับ จะขายในจีนก่อน แล้วหลังจากนั้นจะขายในเอเชียก่อนเลย แล้วค่อยไปขายในยุโรป แล้วก็สหรัฐอเมริกาลาตินอเมริกาไปนู่นรอไปเลยนะฮะ เพราะว่าโควิดส่งของยาก เราขายกันในเอเชียก่อนนี่เลย เมืองไทยมาแน่นอนครับนะฮะเดี๋ยวมาเมื่อไหร่ผมขอทาง Lenovo มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเลยว่าตัวนี้น่าสนใจ อยากลองเล่นเกมเกมมิ่งสมาร์ทโฟนแรมสิบหกกิกดูดูมันจี๊ดใจขนาดไหน รอเลย
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software เอ ไอ เอส เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermal Tech